สวัสดีครับหนานเมือง Channel วันนี้รีวิว Mercedes-Benz นะฮะ S-Class ปี 2005 นะครับ รถสวยมากนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส รถลำดับที่ 2 รถสวยจัดๆเลยไมล์130,000นะครับ ปี 05 นะครับ ไปดูความสวยของคันนี้ได้เลยนะครับ นี่รีวิว W220 ปี 05 นะครับ รถสวยมากนะครับ เก่าเก็บรักษาดีเจ้าของดูแลอย่างดีมากนะครับ การันตีเรื่องเฉี่ยวชนชนหนักไม่มีเด็ดขาดนะครับริ้วรอยโครโมงโครเมียมสวยใสเลย นะครับใครหารถบ้านๆอย่างนี้ติดต่อที่หนานได้เลยนะครับ S-Class นะครับ ตัวนี้ถุงลมไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับ รุ่นประตูดูดนะครับผม กุญแจสำรองครบสวิตช์ครบนะฮะสำหรับคันนี้ ครับดูนะฮะภายในเบาะอลังการ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ ด้านหลังก็ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ สวยมากครับ ยางปี 2017 นะครับ ความสวยนะครับ เบาะไม่สึกไม่ขาดนะครับ บันไดโครเมียม มาดู S-Class คันนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้การันตีเรื่องเฉี่ยวชนชนหนักไม่มีเด็ดขาดนะครับ สวยนะครับปี 05 ไม่เคยติดแก๊สดูโครเมียมนะครับ สะอาดดีจริงๆนะครับคันนี้ สนใจอยากได้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ คอนโซลนี่สวยจริงๆอุปกรณ์การใช้งานครบนะฮะเบาะไฟฟ้าถุงลมนะครับ ตัวนี้เครื่อง 2.8 นะครับ S280 นะฮะซอกเสือกใสมากเลยนะครับ บันไดนะฮะคิ้วบันไดโครเมียม ตัวนี้เป็นถุงลมไฟฟ้านะครับ S280 ปี 05 รถสวยมากนะครับยางปี 2017 การันตีเรื่องเฉี่ยวชนความหนักไม่มีเด็ดขาดภายในสวยเนียบเลยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ นะฮะ ภายในสวยใสเลย เป็นรถบ้านๆนะครับคอนโซลไม่แตกไม่หักไม่มีชำรุดไม่มีสึกหรอนะครับ ไม่130,000 กิโลนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวัสดีครับรีวิวนะครับ S-Class นะครับปี 05 สวยใสไร้ทิฏฐิ ครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภายในเบาะสวยมากนะครับหลังคาไม่ย้วยนะครับ ภายในเนียบมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับรีวิวนะครับ S-Class นะครับปี 05 สวยใสไร้ทิฏฐิ ครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ